วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยามเช้าเช้าจากฝั่งอังกฤษจ้ะ จะเดินไปปั๊มน้ำมันสักหน่อยเพื่อนๆ วันนี้ จอยจะ ไป เอาเห็ดนางฟ้ากับ เพื่อนๆนะจ๊ะทุกคนนะจอยโทรให้เพื่อน มาเพื่อจะไปเก็บนางฟ้าจะไปสอยไม่รู้จะสอยได้หรือเปล่า โทรให้มืออาชีพเก็บเห็ดนะเพื่อนๆนะมือโปรเก็บเห็ด น้องใหม่นี่เป็นมือโปรเก็บเห็ด <laughs> ของ ของกลุ่มจอยครับ โทรโทรไปแล้วก็พี่แหม่มก็จะมาด้วยจอยก็จะไปปั๊มน้ำมันสักหน่อยไปซื้อยาแก้เจ็บคอจอยติดหวัด จากจากลูกสาวกับสามี ลูกสาวจอยก็ยังไม่กลับลอนดอนจ้ะนะ อย่างที่บอกเมื่อคืน นางก็กลับมาจากไอ้เนี่ยเลดเพื่อนๆ กลับมาจากโรงพยาบาลเลดเพราะว่ารอเอ็กซเรย์ด้วยเนาะ เอ็กซเรย์ปอดทีนี้เขาเห็นว่ามีอะไรสักอย่างอยู่ในปอด เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากินแปดวัน หลังจากนั้นอีกหกสัปดาห์ <coughs> อีกหกสัปดาห์ โรงพยาบาลและหมอที่เนี่ยนะ โรงพยาบาลชื่อยอร์กอ่ะเขาก็ เขียนจดหมายให้น้องไม้ไปสแกนนะถ้าลงไปลอนดอนแล้วก็ให้ไปไปสแกนที่ลอนดอน เมื่อวานที่จอยบอกว่าทำไมน้องไม้รักษาที่นี่ไม่ได้เพราะว่าน้องไม้อ่ะเขาเคยไปใช้การรักษาที่ลอนดอนตอนที่เขาอยู่ลอนดอนไงเพื่อนๆ ทีเนี้ย ไอ้ทางนั้นอ่ะเขาก็เลยเปลี่ยนย้ายเหมือนกับ ทางนู้นเขาย้ายแบบอัตโนมัติอ่ะว่าให้น้องไม้ไปอยู่ที่นู่นทีนี้ในตรงเนี้ยเขาก็เลยแบบว่า มันมีประวัติว่าน้องไม้อ่ะเคยไปรักษาที่ ที่ลอนดอนอ่ะตรงเมืองตรงจุดที่เขาเคยอยู่อาศัยอ่ะนะ เออจ้ะ <coughs> มันก็เลยยากมันเหมือนว่ารักษาข้ามเขตตามอนามัยไม่ได้ไงนอกจาก โรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ยุ่งยากจ้ะนะอยู่อังกฤษยุ่งยาก <laughs> จอยเบื่ออยู่ยากวุ่นวายจ้ะ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าได้ได้เจอหมอใช้เวลาเกือบมันทั้งวันแหละทุกคน นะทั้งวันแหละ กลับมานางก็กินยานางก็แบบยามันแรงไง หัวใจก็เต้นปกติแล้วไม่ได้แรงเพราะมันไอมากๆหัวใจมันก็เต้นแรงเนาะพูดถึงอะ ไอมากๆหัวใจมันก็เต้นแรง เต้นเร็วอะนะ กว่าปกติอะทุกคน ตรวจเลือดก็โอเค ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคแต่ว่าอย่างที่บอกอะ ไอนานไอนานเกินไป ปอดเลยติดเชื้อ ปอดอักเสบปอดติดเชื้อ <coughs> ก็ถือว่าดีแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังไม่กลับไปตอนนี้รอให้หายดีก่อน นะรอให้หายดีๆค่อยกลับไปอย่างเงี้ยจ้ะ ก็อาจจะหลังปีใหม่อ่ะหรือก่อนปีใหม่ก็ไม่รู้น้องเพราะว่าเขาว่าเขาหายเขาก็จะกลับลงไปเพื่อนๆแล้วทุกคน ออกไปแค่ซื้อน้ำส้ม ซื้อซื้อน้ำส้มมาดื่มจ้ะ อยากดื่มน้ำส้ม มันได้โล่งๆคอไม่ใช่อะไรหรอก เสียงเซ็กซี่ใหญ่ละ <laughs> เสียงจอยนะเซ็กซี่ วันนี้จะผัดไอ้นี่เพื่อนๆ อยากกินเอ้ผัดซี่โครงไก่ใส่หน่อไม้ดอง อืมอยากกินหน่อไม้ดองวันนี้ ก็เลยแบบ เอาไก่เอ้ยเอาไก่ซี่โครงไก่ออกมา แต่ว่าจอยไม่ได้สับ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 ไอ้ซี่โครงไก่ให้มันละเอียดเหมือนเพื่อนๆแนะนำนะ เพราะว่า เขานอนกันอยู่จ้ะนะ ลูกก็ไม่สบายนอนอยู่ แค่ขนาดแค่สับให้เป็นชิ้นใครชิ้นมันก็พากันตื่น ฟุตฟิตโฟไฟใส่จอยละ ถ้าจอยสับมันใช้เวลานาน โอ้โหขมคอมากเลย ขมคอเปรี้ยวเงี้ย นะ หน่อไม้ดองก็กินแบบอลังการงานวัดมากเลย กินแรง กินแรงนี่อร่อยนะ เพื่อนๆว่าไหมกินแรงก็ ใส่กี่ห่อดี ใส่สองห่อ นะคะ อีกอันนึงก็หน่อไม้ทำไมต้องดมก่อน ไม่เหม็นถุงนี้ไม่เหม็นมันเหม็นแต่ตรงนั้น อันนี้ก็จะใส่ในตู้เย็นเอาไว้ทุกคน ใส่ในตู้เย็นเอาไว้ อย่างนี้ ซี่โครงไก่ก็นั่นแหละที่เพื่อนให้มานั่นแหละเพื่อนๆเมื่อ เอ่อวันคริสต์มาสเออวันคริสต์มาส Day แหละ จอยออกไปปั๊มน้ำมันกับสามี เห็นนางเข็นรถพาหลาน สาวเดินอยู่ หลานเล็กๆอ่ะขวบกว่าๆคุยกันกับสามีจอย บอกว่าเดี๋ยว หลังปีใหม่เดี๋ยวฉันจะเก็บ ไอ้ซี่โครงไก่ไว้เธออีกนะไว้ chicken bone ไว้เธออีกนะสิงบอกจอยอะ <laughs> ตอนนี้ต้องรีบทำกินก่อน เดี๋ยวพอหลังปีใหม่มันไม่จะไม่มีตู้เย็นใส่ไงทุกคน เป็นหวัดน้ำมูกไหลไม่หยุดจอยจาม เนี่ยลืมลืมอะไรรู้ไหม ออกไปเออลืมเลย จะไปซื้อยา ยาไอ้ cold and flu tablet อะเพราะจอยให้ลูกสาวจอยหมดไง แต่จอยต้องไปเอาคืนกับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวจอยต้องกินยาอะไรนะ ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว จอยจะไปเอายา cold and flu ที่ว่าให้ลูกไปอะเอามากินไม่งั้น จอยจะเป็นหนัก อืม ขมขมปาก ขมปากขมคอ เคยเป็นไหม น้ำมูกก็ไหลจามจนตาบวมหมดเนี่ย ยิ่งตาเหี่ยวๆตกๆด้วยเนาะ <laughs> เนี่ยเหี่ยวใหญ่เลย อืม อืม เพื่อนนะมึงสู้ซ่าสู้ซ่าจังจอยนะ เป็นบัดเนาะ ก็อย่างนี้แหละ พูดเหมือนก็เสียงอยู่ในลำคอเห็นไหมล่ะ เจ็บคอมากกลืนน้ำลายเนี่ยโอ้ยยังกับว่ากลืนเกลือลงไปในทะเลทรายเพื่อน ดื่มน้ำไปก็คอแห้ง คอแห้งงั้นน่ะ คันคอนะคันแบบแห้งๆอย่างเงี้ยโอ้ย ทรมาน หมอพระจันบอกให้ไปหาหมอสิคะโอ้ย อย่าอย่าพูดถึงเรื่องหมอเลยเพื่อนๆอย่างที่ขนาดลูกจอยเป็นอ่ะ เห็นไหมล่ะ แล้วพวกจอยแค่เป็นหวัดน่ะเขาไม่มารักษาอะไรนะ การแพทย์ที่นี่เขาก็ดีเป็นบางอย่างเสียเป็นบางอย่างนะ ไอ้ความล่าช้านี่คักที่นี่นะ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยคือความรวดเร็วเยอะ นะคะ อยู่ที่นี่นะ เป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ปวดลงปวดหลังปวดอะไรเงี้ยนะ จะไปให้เขาฉีดยาเพื่อคลายเส้นให้หน่อยอย่างเงี้ยฝันไปเถอะเขาจะฉีดให้ <laughs> ฝันไปเถอะ นะ ถ้าเราแบบว่า เจ็บคอไอ ขอยาลดแค่แก้เสมหะหน่อยแคนฝันไป ไม่มีขาย แล้วหมอก็ไม่จัดยาไอ้ลดเสมหงเสมหะอะไรเนี่ยไม่มี อืม ไม่มี นะคะ ปวดหัวตัวร้อนปวด ปวดท้องแทบตายแล้วก็บอกให้เพื่อนๆกินยาพาราอย่างเงี้ยนะ เอ้ยอย่างนี้แหละที่นี่การรักษาเขาจะเป็นอย่างนี้ นะใครไม่อยู่นานๆจะรู้แต่คนไหนถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วมีประวัติแบบเป็นโรค โรคที่แบบซีเรียสอยู่แล้วอุ้ยเขาเรียกเจอนะจนแบบไอ้คนที่เป็นไม่อยากจะไปอ่ะเบื่อในการหาหมอ ไอ้คนที่เป็นนะเดี๋ยวก็ จดหมายหรือโทร book หรือแท็กมาบอกอย่าลืมนะ appointment วันนั้นวันนี้นะวันนัดอ่ะคุณต้องมาพบหมอพบแพทย์อย่างเงี้ยเพื่อนๆ เออ แต่พอ พวกเราดีๆเงี้ย <laughs> มันไม่ให้ไปเจอหรอก มันไม่ให้เจอไอ้พวก reception มันไม่ให้เจอหมอตัวดีนะพวก reception นี่แหละเพราะมันรับโทรศัพท์เราก่อนหมอใช่ไหมหมอไม่มีโอกาสได้รับโทรศัพท์จากเรา reception มารับโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะเขียนรายงานว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่นะ ก็ ถ้าว่าซีเรียสหนักหมอก็จะโทรมาหาเราเองแต่ถ้า reception มาเขียนไม่ตรงกับที่เราบอกเราล่ะไอ้ที่เราบอกมันล่ะ ใช่ไหม เพื่อ reception ไม่เขียนตรงไม่ตรงกับที่เราอาการที่เราเป็นมันเขียนอย่างอื่นมันแกล้งเราอย่างเงี้ย เออเราก็ไม่ได้เจอหมอหมอไม่โทรมาหาเรานะคะ ตัวการนี่คือ reception นะจ๊ะนะพวกหน่วย หน่วยหน้าของหมออะฮะ จอยเลยชังกันเยอะ <laughs> ช่างมันนะ ถ้าฉันอธิบายถูกในมือในโทรศัพท์ ฉันจะต้องเดินมา book กับเธอที่ reception เหรอ book ที่เดินไป book ที่คลินิกก็ไม่ได้ที่อนามัยไม่ได้ ไล่ให้เรากลับมาโทรศัพท์ book ในทางโทรศัพท์อีกบอกอาการมันอะ ว่าเป็นยังงงยังไงแล้วก็เราบอกว่าเราเป็นคนต่างชาติ เราไม่เก่งเรื่องภาษาที่จะบอกว่ามันเป็นยังงงเป็นยังไงอย่างเงี้ยงั้นฉันจะเดินไปหาเธอ แล้วฉันจะลำให้เธอดูเหรอลำอธิบายให้เธอเข้าใจเหรอ จอยฟ้องหมอพอได้เจอหมอแค่นั้นจอยฟ้องเลยบอกว่าเขาถามซอกถามแต่ฉันก็บอกว่าฉันไม่ใช่คนที่นี่ มันเป็นภาษาที่สองของฉัน ฉันจะอธิบายเขาเขาฟังฉันไม่รู้เรื่องเขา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 คือเขาฟังฉันไม่รู้เรื่องอะในโทรศัพท์อะ ฉันถึงเดินมาหาเขาเขาก็ไล่ฉันกลับอีกฟ้องใหญ่เลย <laughs> ขี้ฟ้องด้วยฟ้องแล้วเนาะ จัดการมันเลยนะเพื่อน
ได้แค่บ่นจ้ะทุกคนเนาะบ่นให้ฟังไปอย่างนั้นแหละทุกคนเอ้ย บ่นไปก็ทำไม่ไม่ได้จ้ะมาทำอาหารกินดีกว่าทุกคน วันนี้จอยก็จะผัดหน่อไม้ใส่ซี่โครงไก่จ้ะจอยก็อย่างที่บอกกันเนาะจะจะไม่สับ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 ให้มันละเอียดเพื่อนๆขนาดแค่จอยสับเป็นท่อนเล็กๆอ่ะก็ใช้เวลาตั้งนานเพื่อนๆนี่จอยสับประมาณนี้จ้ะ จอยก็สับเป็นท่อนประมาณที่ว่าจอยชอบมาจากทุกคน เสียงจอยก็แหบแห้งใหญ่เลยเพื่อนๆเอ้ยเป็นหวัดมันเป็นทุกปีจ้ะเป็นหวัดเนาะ เพราะว่าอากาศที่นี่เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวโอ้ยบอกไม่ถูกเพื่อนๆ วันหนึ่งนี่อากาศนี่มีสามสี่ฤดูอะจ้ะ จอยก็ผัดสไตล์ของจอยง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ผัดก็ไม่เผ็ดมากจ้ะ นานๆทีจะกินทีนะไอ้ผัดหน่อไม้ดองเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมปีนึงนี่ประมาณจอยกินประมาณสามครั้งนะสามสี่ครั้งประมาณนี้ทุกคน มันแพงหน่อไม้ดองมันแพงจอยไม่ได้กินบ่อยๆนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวจ้ะว่ากินหน่อไม้ดองบ่อยๆกินหน่อไม้บ่อยๆมันไม่ดีต่อร่างกายมันมีสาร อะไรที่อย่างที่เขาว่ากันน่ะจอยไม่ได้กินทุกวันจ้ะปีหนึ่งจอยกินสามสี่ครั้งบางบางปีจอยก็กินแค่ครั้งเดียวเนาะ มันไม่ได้หากินแบบง่ายๆจ้ะยิ่งหน่อไม้สดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนๆไม่เคยซื้อกินนะจ้ะมันแพงส่วนใหญ่ก็จะซื้ออย่างเงี้ยจ้ะแต่ว่านานๆทำกินที ของอะไรมันก็หายากอะจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะผัดให้มันล้นกระทะอย่างเงี้ยแหละทุกคน ผัดเยอะๆอย่างเงี้ยจอยก็เก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งนะเดี๋ยวจอยจะบอกเอาไว้อีกรอบเพราะว่าบางท่านมาใหม่ๆยังไม่เห็นไม่รู้เนอะว่าทำไมทำทำไมจอยถึงทำอาหารทีละเยอะๆ ที่ทำเยอะๆเพราะว่าหนึ่งอ่ะมันประหยัดไฟสองมันประหยัดไอ้วัตถุดิบที่จอยทำมาจากเช่นพวกพริกแกงพวกหน่อไม้ดองพวกซี่โครงไก่ เอ่อน้ำปลาผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาทำบ่อยๆเหมือนบ้านเราอะทำแบบทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยทำทีละน้อยๆอะมันมันเปลืองจ้ะนะ มันสิ้นเปลืองอยู่ต่างแดนก็จะทำทีละเยอะๆแบบนี้ กินกินไม่หมดเราก็แบ่งใส่ในช่องแช่แข็งเก็บเอาไว้กินรอบหน้าหรือรอบที่เราอยากจะทานได้จ้ะสุกมาก็หน้าตาประมาณ
เมนูนี้ก็สุกแล้วจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย